กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังรายการ จับกล้องส่องพระนะครับผมสบายสบายสไตล์ป้อมมัญจานะครับผม อ่ะในวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม ในวันนี้ เราจะมาดูเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ บล็อกคงเคคอติ่งนะครับยอดนิยมอันดับหนึ่งนะครับผม อ่ะเรามา ส่วนประวัติการจัดสร้างเนี่ยผมได้กล่าวไว้แล้วนะครับในในคลิป ต้นๆนะครับเป็น คลิปรู้สึกว่าจะเป็น อี พี หนึ่งนะครับ ว่าด้วยวิธีดูเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อผางนะครับบล็อกคงเคยอดนิยมอันดับสองนะครับ ท่านเข้าไป หาชมหาชมได้นะครับ ในส่วนเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ สภาพก็น่ารักนะครับผ่านการใช้งานมาอย่างหนักแต่ก็ยังพอที่จะ มีจุดจ่ายตังค์นะครับที่ยังเห็นอยู่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ เหรียญแบบนี้นะครับ เหมาะสมสำหรับ นักสะสมหน้าใหม่นะครับที่กำลังศึกษานะครับวิธี ดูเหรียญนะครับ นี่ข้างหลังครับ เหมาะสำหรับนักสะสมหน้าใหม่นะครับเพราะ หนึ่งก็คือจุดจ่ายตังยังพอหาได้อยู่นะก็ราคาไม่แรงมากนะครับ ยัง พอ เล่นหาได้อยู่นะครับราคาก็ ถือว่า ซื้อไปเป็นองค์ครูเช่าไปเป็นองค์ครูได้นะครับ เรามาดูกันนะครับเหรียญรุ่นนี้ จบยังไงนะครับสภาพศึกๆนี้ดูยังไงนะครับสำหรับคนที่ยัง ดูพิมพ์พระยังไม่เก่งนะครับในลักษณะพิมพ์พระ ไม่เก่ง กับดูดูจุด จ่ายตังค์นะครับผมเรียกว่าจุดจ่ายตังค์ครับ คือจบกันได้ที่จุด จุดนี้นะครับ ตรงข้างคอเนี่ยคอคอติ่งนะครับสังเกตจะมีครีบนะครับ นี่ครับครีบ เห็นไหมครับ เนี่ยครับจะมีครีบนะครับ เหนือเกินนะครับออกมา จะมีทั้งสองฝั่งนะครับใน ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ในเหรียญ คงเคกับ คงเคคอติ่งก็ดูเหมือนกันนะครับ จ่ายตังค์ได้นะครับจุดนี้ เส้นสายฝนเส้นสายฝนข้างหัวไหล่ ขึ้นไหมครับ องค์นี้สภาพ เนื่องจากพระสภาพผ่านการใช้งานมา ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะพอเห็นเห็นอยู่บ้างลางๆนะครับ จุดนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับ ก็ยังพอเห็นอยู่นะครับ ครีบ ครีบตรงนี้นะครับ ซึ่งพระเก๊ทำเลียนแบบได้ยากนะครับ จุดนี้ เนี่ยครับสองจุดยังพอที่จะมองเห็นอยู่นะครับ สำหรับพระศึกๆแล้ว ดูขอบตัดไม่ได้ ดูเส้นสายฝนไม่ได้นะครับ เนี่ย ครีบตรงนี้นะครับ ที่เหลือจากนั้นผมมาดูนี่ครับ จุดนี้นะครับ ลักษณะ ครับจุดนี้นะครับ สังเกตง่ายๆ วิธีเจาะห่วง เนื่องจากเหรียญนี้ เหรียญนี้ ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ เจาะห่วง เนี่ยครับ ห่วงก็จะกว้างแล้วครับ ถ้าเป็น นี่ครับ ลักษณะห่วง คือพระผ่านการการใช้งานมาเยอะนะครับ ห่วงตัวนี้จะกว้างกว่า เหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เราดูลักษณะที่การเจาะก็คือสูงขึ้นไป กึ่งกลางแล้วก็สูงขึ้นไปข้างบนนะครับ จุดนี้ครับ ดูสังเกต นี่ครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ปกติแล้วจะมีขีดตรงนี้นะครับ เนื่องจากพระ ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ นี่ครับ ดูกรงจักรนะครับ กรงจักร กรงจักรที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยัง ก็ยังขึ้นอยู่ครับ เห็น เห็นลางๆนะครับ เห็นลางๆอยู่ นะครับ ขีดตรงนี้ก็เห็นลางๆอยู่นะครับ ส่วนขอบตัดเนี่ยดูไม่ได้เลยนะครับ ดูไม่ได้เลย นะครับ ตัวตัดอะไรดูไม่ได้เลย เนื่องจากพระผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับ แล้วก็จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นรอย เขาเรียกว่ารอยฟันเลื่อยนะครับ เนี่ยครับ จุดนี้ก็สำคัญนะครับ เนี่ย ในพระเก๊ก็ยังไม่เห็นนะครับ นี่ครับ ครับ จุดจ่ายตังค์อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ ในส่วนตัวผมแล้ว ชอบ ชอบดูนะครับ จบได้นะครับ ซื้อหากันได้ เล่นหากันได้ จบ จบได้ง่ายนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะ รอยฟันเลื่อยนะครับ เห็น ขึ้นตรงนี้ก็ชัดเจนอยู่ครับ ติดลางๆนะครับ ลักษณะติ่งที่คอนะครับ เนี่ยครับ ติ่ง เป็นเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินมา ติดค่อนข้างชัดเจนนะครับ ติ่ง เนี่ยครับ ดูริ้วจีวรนะครับ ริ้วจีวรฝั่งนี้ ก็ยัง ริ้วจีวรก็ยังชัดอยู่นะครับ เนี่ยครับขีดตรงนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ตรงนี้จะมีขีด นี่ครับสังเกตสังเกตดูนะครับ ตรงนี้ก็ยัง ยังพอเห็นอยู่นะครับ เนี่ยครับ สำคัญอีกสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือริ้วจีวรฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับตรงที่ผมส่องให้ดูเนี่ยครับ จำให้แม่นนะครับ ลักษณะตัวหนังสือคมชัดนะครับ จิตตคุตโตนะครับ สระโอติดขอบเหรียญนะครับตรงนี้ก็จะมีเนื้อเกินปิ้นติดขอบเหรียญ นี่ครับ ครับเห็นไหมครับ โอเคฝั่งนี้ครับฝั่งนี้คำว่าหลวงพ่อผาง นี่ครับ นี่ครับ เส้นสายฝนขึ้นไหมตรงนี้ ส่องพยายามส่องหาแล้วครับ ก็ขึ้นอยู่ครับลางๆขึ้นลางๆ นะครับผม นั่นครับ เห็นไหมครับเส้นสายฝนก็ ก็ยังขึ้นอยู่นะครับเห็นเราส่องดีๆนะครับ ส่องดีๆก็จะเห็นขึ้น เส้นสายฝนขึ้นปกตินะครับแต่อาจจะ ลางๆแล้วก็จางๆนิดนึงนะครับเนื่องจากพระผ่านการใช้งานมา ถือว่าตำหนินะครับตำหนิหรือจุดจ่ายตังยังอยู่ครบนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับสำหรับ นักสะสมหน้าใหม่นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ค่อนข้างมีราคาพอสมควรนะครับสภาพนี้ก็หลายพันอยู่นะครับ จนถึงหมื่นนั่นแหละครับ อืม นะครับตัวหนังสือ ครับ ยังคมชัดตัวหนังสือยังยังมีอยู่นะครับ เก็บไว้เป็นองค์ครูครับ นะครับ ซื้อง่ายขายคล่องครับสภาพนี้ นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับ ในวันหน้านะครับในคลิปถัดไปเดี๋ยวจะหาเหรียญ หลวงพ่อผางนะครับหรือสายขอนแก่นนะครับ มาให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะครับ ครับฝาก กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับเพื่อการทำการแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมลงคลิปนะครับก็จะได้แจ้งเตือนเข้ามาดูกันนะครับ เป็นวิชาการเป็นความรู้นะครับล้วนๆสามารถนำไปประกอบอาชีพได้นะครับ นะครับ ก็ ในวันนี้นะครับก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ